สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูรถขุด ฮิตาชินะครับผมนะ ตัวนี้ ออกมาใช้งานน้อยครับผม ล้าน สี่แสนนะจัดมา รถเก่าญี่ปุ่น นะครับผมเก่านอก ขายพร้อมเทรลเลอร์ครับผม ถ้าขายพร้อมเทรลเลอร์นี่ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนนะ แมคโครตอนซื้อมานี่ก็ล้านสี่แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ สามสี่ปีนะครับผม เอาเผื่อใครสนใจ นะครับผมจะขายแยกก็ขาย แต่ต้องขายแมคโครก่อนนะครับผมเทรลเลอร์นี่เราที่หลังนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นตูดสั้นนะหนึ่งสามห้า ยู เอส น้ำหนักอยู่ที่สิบสามตันกว่าๆนะครับผม ใช้เครื่องยนต์ Isuzu หก ไป สี่ บี จี หนึ่ง ที นะครับผมเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบสี่จังหวะ Direct Injection ครับผมระบายความร้อนด้วยน้ำ ใช้ ปั๊ม ของเขาเลยนะฮิตาชิปั๊มแพ แบรนด์ ของเขาเลย ต่างกันอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับ สภาพนี้ก็ยังสวยอยู่เลยทุกคน ยังสวยสวย นี่ครับ ตูดตูดสั้นนะ เอกสารอินวอยครับผมเอกสารอินวอย ซื้อมาจาก ศูนย์ตัวแทนจำหน่าย นะรถขุดมือสองครับผม นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เอา ราคา ถ้าเฉพาะรถขุดนี่ก็ ตั้งไว้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ สภาพก็ พร้อมใช้ครับผมพร้อมใช้นะพร้อมใช้ ช่วงล่างนี่ สี่สิบ สามข้อครับผม สี่สิบใบแท็ก สี่สิบสามใบแท็กนะ ใบแท็กกว้างอยู่ประมาณ แปดสิบเซนครับผม ตัวนี้ ช่วงล่างดีครับผมช่วงล่างดีไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ บันท้ายนี่ก็ยังสวยอยู่เลยนะ เดิมๆนะครับผม โรลเลอร์ล่างมีอยู่เจ็ดตัว บวก carrier บนเป็นตัวหนึ่งนะครับผม ตัวเดินนี่ยังดีเลยนะสเตอร์นี่ยัง กิ๊กเลยครับผมนะ สเตอร์นี่ยังใช้ได้อีกยาวครับผม บูทยังไม่สึกเลยผมนะ โซ่ยังดีอยู่ครับผมแน่นเปรี้ย สภาพประมาณนี้เลยครับผม boom arm นี่ก็ ไม่มีแตกไม่มีร้าวครับผมนะ บุงกีก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุด ห้า คิวนะครับ บุงกีรุ่นนี้นะครับผมหนึ่งสามห้า เหมาะมากเลยครับผมกับงาน ขุดงานลอกครับผมงานรถดำ งานรับเหมาทั่วไปนะครับ รุ่นกลางๆครับ แปดแสนห้าครับผมต่อรอง ภายในแอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟฟ้า ยังเต็มอยู่ครับผมนะ ยังเต็มอยู่นะครับ รถเดิมๆครับผมแอร์เย็น นี่เดี๋ยวเข้าพามาภายในครับผม ให้ดูนะ ของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นชั่วโมงการทำงานครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่
หนึ่งหมื่น
เฮ้ย <laughs> หนึ่ง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมง
ដល់ទេหนึ่งหมื่นประมาณ
ฮะ
ដល់ទេหนึ่งหมื่นជាងតិចតិច
หมื่นห้าเนี่ย หมื่นห้าครับผมหมื่นห้าพันชั่วโมง ระบบต่างๆก็
ไฟฟ้าครบ
ประมาณนี้ไฟฟ้าครบครับผมเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะ
อ่าเอาลง
มาสตาร์ทเครื่องแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูครับผมน่าจะแอร์ ออโต้ อ่า แอร์ทำงานแล้วครับ ระบบของเขาก็จะประมาณนี้เลยครับผมเนี่ย ระบบควบคุมฟังก์ชันต่างๆครับผมตรงนี้น่าจะเป็นเร่งรอบ อ๋อนี่เร่งรอบครับผม ไฟฟ้า โอ้ดีฮะดีดีดี เดี๋ยวขึ้นมาดูเครื่องยนต์นะครับ ดูว่าหลวมไหม เครื่องดีอยู่ครับผมยังฟิตอยู่ฮะ โอเคเครื่องใช้ได้ครับผม เอาละครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเช็คระบบดูครับผม การยกขึ้นยกลงเครื่องโหลดไหมนะครับผมนะ ไม่แน่ใจว่า control ของเขานี่ <laughs> เหมือนอ่า ทั่วไปหรือเปล่าต้องลองดูก่อนนะครับ แหมรถเกี่ยวรถ รถเกี่ยวรถอะไรเทรลเลอร์นี่ดักหลังเลยนะ ต้องลองดูครับผม เครื่องมือสอง กลัวว่า มันจะโหลด นะ อ๋อโอเคโอเค เร่งรอบดูครับผม เดี๋ยวผมจะยกขึ้นยกลงครับผม เอาแค่ยกขึ้นยกลงก่อน อันนี้รอบอยู่ครึ่งหนึ่งครับสิบสองนาฬิกา เอาเร่งรอบสูงกว่านี้ครับผม เอาในรอบสุดนะ โอ้โดนหลังคาไม่ใช่อะไรฮะ ไม่แน่ใจว่าควันขึ้นหรือเปล่านะ มองเห็นก็ดูเอาครับ โอเคอยู่ครับผมเครื่องยนต์ หก บี ไอ ไอ สี่ บี จี หนึ่ง หรือร้อยเจ็ดห้าเทอร์โบครับผม ที่ทดลองมันแคบครับผมนะ กลัวถอยหลังคาเขาเนี่ยรู้งานเข้าเลยนะ จะลองวิ่งดู เออปิดประตูแล้วลองเดินดู เราจะลองเดินดูครับผม โอ้ แรงแรงช่วงล่างแรงครับผม รุ่นตูดสั้นเนี่ยมันคล่องครับผมอะ โอเคโอเคใช้ได้เลย อ่าเอวดีอยู่ครับผมเอวสปริงยังดีอยู่ฮะ เอวยังแข็งแรงอยู่ครับผม ปั๊มดีครับผมปั๊มดี ลองหน้าดินสบายครับ <laughs> ฝุ่นหน่อย โอ้ได้เลยได้เลย ถือว่าใช้ได้ครับผมโอเคนะ แรงมากแรง แรงดีแรงดี ปั๊มดีอะไรดีอยู่
ប្រាប់ក៏អាកៅប្រាប់គឺថាបែបប្រាប់គិតគិតគិតថាបែបប្រាប់
ลองดูแล้วครับผม ช่วงล่างอะไรตัวเดิน ยังดีเครื่องก็ยังดีอยู่ฮะไม่รวมนะครับผมนะ ลองแล้วนะครับ ส่วนเทรลเลอร์ อ่าส่วนเทรลเลอร์ตัวนี้ก็สเปคของเขาใช้เครื่องยนต์ อ่า หก บี จี หนึ่ง เหมือนกันแต่ไม่มีเทอร์โบนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า อ่า เพลาเดียวครับเพลาเดียวสิบล้อนะครับผมนะเป็นหัวร็อกกี้ครับผมร็อกกี้ อ่ะ อ่าเอกสารเล่มทะเบียนมีครบครับผมเพียงแต่ว่าภาษีขาด เพราะว่ายังไม่ได้จดไม่ได้ จด จี พี เอส นะครับผมนะ เพราะว่าใช้แถวบ้านนี่ก็เอาแต่ว่าราคาเดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับผม เพราะว่าต้องให้รถแมคโครนั้นขายไปก่อนนะครับผมเทรลเลอร์ก็สวยอยู่ครับผม หัวแคบซะด้วยนะครับ กระบะนี่ก็ คัสซีใหญ่นะคัสซี คัสซีอย่างดีเลยอันนี้ขึ้นสองร้อยได้นะเนี่ย ขึ้นสองร้อยได้เลยครับผมเทเลอร์ตัวนี้นะ เนื้อเหล็กของเขาก็ยังดีอยู่นะ โอ้โห
เนี่ยนี่ติดบัตรผมบอลโอน
โบกี้อะไรเปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนรถตัวใหญ่หมดแล้ว
เปลี่ยนเป็น เป็นโอ้มันร็อกใหญ่เหรอ ร็อกใหญ่ร็อกใหญ่ครับผมนะ ตัวนี้ขึ้นสองร้อยได้ครับผมนะแต่ว่า เจ้าของ อ่าไม่ขายแยก ก็จะขายแยกก็ต่อเมื่อแมคโครขายไปก่อนนะครับผมหรือว่าขายรวมครับผมล้านสี่ ล้านสี่รถเทรลเลอร์พร้อมรถแมคโครเลย นะครับ ใครอยากได้ก็โทรมาศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับผมนะ รถเกี่ยวพร้อมเทรลเลอร์ล้านสี่ต่อรอง ล้านสี่ต่อรองได้ครับผมนะ ต่อรองได้ ส่วนใครสนใจก็มาดูได้ครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์ รถขุดฮิตาชิครับผม หนึ่งสามห้ารุ่นตูดสั้นครับผมนะ แอร์เย็น ไฟฟ้าเต็มครับผม สนใจก็ ติดต่อมา ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ